สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักบอนเสือพรานกันนะคะ อ่านี่นะคะบอนเสือพรานนะคะ ดูลักษณะใบของเขาค่ะ จะเป็นอ่า รอยด่าง กระจายทั้งใบนะคะ มองดูแล้วนะคะ เหมือนชุดทหารเสือพรานเลยนะคะเพื่อนๆมาดูลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาก็นี่นะคะ จะมีเส้นกระดูกสีเขียวนะคะ กระจายทั้งใบค่ะ สะดือของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ รอยหยักระหว่างหูก็จะหยักจนถึงสะดือเลยค่ะ อ่ามาดูลักษณะหลังใบของเขานะคะ นี่ค่ะ ลักษณะหลังใบของเขา ก็จะเป็นเส้นกระดูกสีขาวนะคะ แล้วก็สามารถมองทะลุเห็นจุดด่างของหน้าใบเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า มาดูลักษณะลำต้นค่ะ ลำต้นของบอนเสือพรานค่ะ มีลักษณะสีเขียวนะคะ แข็งแรงดีค่ะ ไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ กลางนะคะ ไซส์นี้ป้าแต้เลี้ยงมาได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ อ่า แล้วก็จะมีไซส์เล็กอีกนะคะ นี่นะคะ ไซส์เล็ก ไซส์เล็กของป้าแต้นะคะ ลักษณะ ลักษณะใบเล็กก็จะเป็น ใบเรียว เรียวยาวค่ะ เริ่มมี จุดด่างๆขึ้นมานะคะ นี่นะคะคือไซส์เล็กของเขา มาไซส์นี้ก็คือไซส์กลางนะคะ ก็จะเริ่มเห็น จุดด่างๆกระจายทั้งใบเด่นชัดเลยค่ะ บอนสี เสือพรานนี้นะคะ เป็นบอนสีสายพันธุ์ คาราเดียมนะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับบอนสีชนิดอื่นๆทั่วๆไปค่ะ เพราะว่าลักษณะการขยายพันธุ์ของเขา ก็ขยายพันธุ์เหมือนบอนสีชนิดอื่นๆทั่วๆไปก็คือ สามารถขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ แล้วก็ ถ้ามีหัว ก็สามารถผ่าหัว แยกขยายพันธุ์ได้ค่ะ บอนสีเสือพรานจัดว่าเป็นบอนสีที่ มีลักษณะแปลกตานะคะ น่ารักดีค่ะ เป็นบอนสีที่น่าสะสมนะคะ เพราะตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยม แล้วก็ราคากำลังพุ่งสูงเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ บอนสีเสือพรานนั้นนะคะ สามารถ ถ้าเลี้ยงและบำรุงเขาดีๆนะคะ เขาสามารถใบใหญ่ได้กว่านี้นะคะ อ่าป้าแต้เคยเห็นนะคะ ใบที่ใหญ่เต็มที่ก็สักประมาณ สี่ห้า ฝ่ามือของเราอะค่ะ แต่ต้นนี้นะคะเป็นยังเป็นไซส์กลางๆอยู่นะคะ ไซส์นี้นะคะ เลี้ยงมาได้เดือนกว่าๆก็ความสูงก็ได้แค่ประมาณอ่า ยี่สิบเซนเองนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ อาอายุมากกว่านี้นะคะเขาสูงถึง เมตรกว่าๆเลยทีเดียวค่ะ และใบของเขาก็ใหญ่ได้มากกว่านี้ค่ะ เป็นบอนสีเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงเหมือนบอนสี ทั่วๆไปก็คือ อ่าใช้ดินเหมือนกันนะคะ ดินโปร่งดินผสมใบก้ามปูนะคะผสมแกลบแล้วก็ผสมอ่า อ่าขุยมะพร้าวนะคะ ก็เลี้ยงเขา แบบมีอ่าถาดรองน้ำนะคะ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ แล้วก็จะเป็นบอนสีที่ไม่ชอบแดดจัดนะคะเพื่อนๆ ไม่ชอบแดดร้อยเลยนะคะ จะชอบแดดรำไรนะคะแล้วก็ชอบอ่าแบบว่า อยู่แดดที่ต้องผ่านผ้าสแลนนะคะ ไม่ชอบแดดร้อยเพราะว่าจะทำให้ใบของเขานั้นนะคะ กรอบนะคะ เพราะว่าบอนสีเสือพรานนี้นะคะเป็นบอนสีที่เขากัดสีในตัวเองของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องให้โดนแสงแดดจัดนะคะ อ่านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าแต้ก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักบอนเสือพรานกันนะคะ ว่าเขามีลักษณะที่ อ่าแปลก โดดเด่นนะคะ เพราะว่าอ่า ดูแล้วมันก็น่าอัศจรรย์นะคะ ตรงที่ว่าอ่า ใบของเขานั้นนะคะจะมีลวดลาย ด่างของเขาเนี่ย เหมือนชุดทหารเสือพรานเลยค่ะ ก็เป็นบอนที่ น่าทึ่งนะคะ น่าแปลกใจอัศจรรย์ใจค่ะ ที่สามารถเอ่อ เป็นใบไม้ที่สร้างสรรค์ ให้คล้ายกับ ชุดของทหารเสือพรานกันนะคะ โอเคค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแต้ค่ะ ได้นำคลิปใหม่ๆมาเสนอเพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่าคลิปนี้นะคะเดี๋ยวป้าแต้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ อ่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอ่าต้องคอยติดตามนะคะอ่ากดกระดิ่งกันไว้เลยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ